คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอื่นๆนะรวมไปถึงแบบลัคนาราศีนะหมอทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะสามารถดูได้ใน channel Aum Tharinee นะคะก็จะมีทั้งแบบรายปีรายครึ่งปีนะแล้วก็รายเดือนนะใครอยากดูแบบมกราก็ไปดูมกราได้กุมภาก็ดูแบบกุมภาได้นะคะมีทั้งแบบลัคนาราศีแล้วก็มีทั้งแบบวันวันเกิดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาเออชาวคนที่เกิดในวันจันทร์นะคนที่เกิดในวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก เอ้ยเออใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะมาดูกันเลยใบแรกมาก็รวยเลยนะเออดูเหมือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะชาวคนที่เกิดในวันจันทร์นะดูเหมือนจะมีโอกาสทางการเงินที่ค่อนข้างดีหรือเป็นไปได้ว่าความตั้งใจของคุณที่จะเลี้ยงดูปูเสือคนในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสทำได้นะในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ระวังเรื่องของ อืม การอยู่รวมกันกับคนหมู่มากระวังเรื่องของโรคที่มาจากอากาศนะหรือการสัมผัสนะคะระวังเรื่องของเอ่อสัตว์สัตว์ด้วยนะอันตรายจากสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานนะสิ่งที่ต้องระวังคือเงินมีเยอะอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้เพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้นิดนึงนะบางครั้งบางทีใช้จ่ายเพลินเกินห้ามใจนะจะส่งผลต่อต่อคุณได้นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินแค่นั้นเองแต่คุณเป็นคนยิ่งทำยิ่งมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้ระวังเพราะว่าบางครั้งบางทีเราใช้จ่ายเพลินเกินไปก็จะทำให้เสียเงินเสียทองได้นะเกินจากความจำเป็นนะ ต่อไปในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวการเดินทางดูจากพลังงานเนี่ยเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ เป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนเนาะเป็นคนมีน้ำใจก็อาจจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยเยอะในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นที่โดดเด่นไปที่ไหนก็โดดเด่นน่าจะมีเพื่อนเยอะนะมีคนให้ความรู้จักให้ความสนใจค่อนข้างมากนะมีโอกาสเดินทางไปพบปะผู้คนมากมายแล้วก็จะโดดเด่นเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนด้วยนะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆนะ ดูเหมือนจะต้องเหนื่อยเหนื่อยนิดหนึ่งนะบางคนอาจจะต้องเอ่อเหนื่อยในเรื่องของการขายบ้านซื้อบ้านนะเตรียมตัวนะหรือว่าเรื่องของรถก็ดีหรือว่าจะมีการซ่อมแซมนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ก็เป็นไปได้เหมือนกันเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆอาจจะมีการซ่อมแซมก็ดีซื้อขายก็ดีนะคะเออแล้วก็ช่วงเวลานี้อาจจะอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่เนาะมันจัดการหลายๆเรื่องนะต่อมาค่ะเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักนะลูกหลานบริวารลูกน้องนะค่อนข้างที่จะอืม พึ่งพาใส่ได้แหละนะในขณะเดียวกันเขาก็มาพึ่งพาเราด้วยมันเหมือนต่างคนต่างตอบแทนรวมไปถึงคนรักด้วยถ้ามีก็คือต่างคนต่างตอบแทนต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์กันไปประคับประคองชีวิตกันไปช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันกันไปนะ ต่อมาสิ่งที่ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนะปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องเงินเหมือนกันอย่างที่บอกไปเลยค่ะมันมีเงินเข้าก็จริงแต่ว่าบางครั้งบางทีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือมันเหมือนมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะเออนะเหมือนมีเรื่องต้องเสียเงินพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นระมัดระวังแบ่งสรรปันส่วนให้ดีแล้วมันจะไม่ติดขัดนะ ต่อมา เรื่องของความรักเน้นๆนิดหนึ่งความรักนะถ้าโสดอยู่นะอย่างที่บอกไปเลยนะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคน ใหม่ๆอาจจะเป็นชาวต่างชาติลูกครึ่งหรือคนไทยในต่างประเทศนะหรือคนที่อยู่ไกลๆคนอยู่ต่างจังหวัดไกลๆห่างไกลกันหรือว่าพบเจอกันทางออนไลน์หรือต้องคุยกันทางออนไลน์เท่านั้นเพราะว่าอยู่ไกลกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออมีโอกาสได้เจอนะคนแบบนี้นะคะแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องหาสมดุลชีวิตให้กับตัวเองหน่อยนะในการทำงงทำงานทำงานทำการหาเงินหาทองแล้วก็มอบให้กับความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะต่อมาค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยไพ่ยังคงขึ้นพลังงานของการเงินนะเหมือนมีเรื่องต้องใช้เงินจริงๆแหละในเดือนกุมภาพันธ์นะเอ่อระวังโรคในเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะปวด เอ่อปวดเมื่อยร่างกายตามวัยด้วยนะระวังเรื่องนี้นะขาเข่าข้อขาข้อเข่าข้อเท้านะระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของ ความสำเร็จดูเหมือนคุณจะมี choice มีทางเลือกในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะอาจจะมีงานใหม่ให้เลือกมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้เลือกมีธุรกิจใหม่ๆมาให้เลือกนะมีโอกาสหรือว่ามีสิ่งที่คาดหวังว่าจะทำอีกเยอะเยอะแยะมากมายเลยแค่คุณลงมือทำก็จะได้เรียนรู้มันแล้วนะอ่ะต่อมาเรื่องของการงานการงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ว่าต้องบอกว่าฝ่าฟันได้จัดการได้ลุยได้ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองนะและอย่ายอมแพ้นะปัญหาอุปสรรค หรือความท้าทายที่เกิดขึ้นมันมาทดสอบคุณนะเรื่องของการงานดูจะผ่านพ้นไปได้ดีมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในจุดที่ดีจุดที่สูงจุดที่ได้บริหารจัดการนะเป็นอีกบททดสอบหนึ่งของชีวิตของคุณในเรื่องของการทำงานนะคะต่อมาโชคลาภมีไหม โชคลาภอาจจะมาจากการทำงานมากกว่าลาภลอยนะชาวคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะวันเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคลาภอาจจะมาจากการลงมือทำหรือการทำงานมากกว่าถามว่าพอจะมีบ้างไหมแบบเสี่ยงโชคนะก็พอมีอยู่บ้างแต่มันไม่เยอะมากนะเพราะฉะนั้นอย่าโลภมากโลภมากลาภหายทันทีนะเพราะมันโอกาสมันก็ไม่ได้เยอะมากมันมันหลักๆมันจะต้องเกิดจากการทำงานมากกว่านะคะสุดท้ายสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการเดินทางเนาะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความสำเร็จมันเหมือนกับว่า จะพังหรือจะปังก็ขึ้นอยู่กับการ ดำเนินการของเราถ้าเราช้านะถ้าเราช้าเราเออระเหยไม่มีสตินะความสำเร็จมันก็ไปถึงได้ช้าแต่ถ้าเกิดเราตั้งอกตั้งใจจริงนะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่าง อย่างรวดเร็วนะไม่เออระเหยลอยชายก็มีโอกาสที่ความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะอ่ะต่อมาดู Oracle กันหน่อยเนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างต้องรอคอยเนาะในเดือนกุมภาพันธ์มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่ซึ่งอดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแหละนะคะเพียงแต่ยังต้องรออยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นะเนี่ยมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นนะก็ช่วยนะบุญกุศลจากการช่วยเหลือคนอื่นมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆนะเออสุดท้ายค่ะนะระวังเรื่องเงินเนี่ยมีเรื่องต้องใช้เงินหรือมีคนมามาร่วมใช้เงินของคุณนะเออในเดือนกุมภาพันธ์มีคนมาใช้เงินของคุณหรือมีคนอยากจะใช้เงินกับคนร่วมด้วยนะคะเออมีคนมาเกี่ยวข้องกับคุณเรื่องเงินค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินให้ดีมันจะได้ไม่ติดติดขัดขัดนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ดูเป็นไพ่ มาดูเป็นลูกเต๋ากันบ้างลูกเต๋าจะบอกอะไรกับคุณคนที่เกิดในวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์คุณได้อันนี้ นะอ่ะเนี่ยมีความกังวลเกิดขึ้นอย่ากังวลจนมากเกินไปเตรียมการให้ดีนะเป้าหมายชัดเจนก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนการทำงานทำหน้าที่อะไรของตัวเองก็จะชัดเจนพยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีนะคะเออแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยระวังไม่สบายอย่างที่หมอบอกไปนะคะแล้วก็พยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีนะมันจะป้องป้องกันคุณไม่ให้เจอกับสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นการดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วจริงๆนะมาดูกันว่าครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอยากจะให้คำแนะนำอะไรคุณในการใช้ชีวิตนะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะให้ใช้ชีวิตได้อย่างตื่นรู้มีความสุขสุขกายสบายใจครูบาอาจารย์จะบอกว่าอะไร เก็บสลึงเก็บบาทนะคุณได้ใบนี้หากเปรียบการเจริญสติเหมือนการเก็บสตางค์การใส่ใจลมหายใจนี้ก้าวนี้กิจกรรมที่กำลังทำรู้จักพาใจที่วอกแวกกลับมาสู่ที่นี่เวลานี้อยู่เสมอก็เหมือนการเก็บสลึงเก็บบาทที่แม้อาจดูน้อยนิดแต่มีให้เก็บกันได้ทั้งวันมันฝึกให้ต่อเนื่องไม่ละเลยเศษเศษเหรียญกระปุกสติย่อมหนักแน่นมั่นคงได้เร็วได้ไวนะสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะหรือว่าเทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกของคุณก็คือว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าใจของคุณมันวอกแวกนะไม่มีสตินะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ตัว นี่ก็ถือว่าคุณรู้ตัวแล้วนะ คุณต้องชื่นชมและขอบคุณตัวเองนะ ไม่ต้องรีบร้อนว่ามันจะต้องได้ดีในเร็ววัน แต่แค่คุณมีสติรู้ตัวกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ มันก็เหมือนการเก็บสลึงเก็บบาท คือการสะสม ความสติของตัวเองเนี่ยให้มันเข้มแข็งแข็งแกร่งหนักแน่นมั่นคงได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้คุณอาจจะยังมีบ้างที่เผลอวูบวาบวอกแวกไหลไปตามความคิด ทันทีที่คุณรู้ตัว คุณเก็ตคุณเข้าใจแล้ว อ้าว นี่ไงกำลังจะหลงไปอีกแล้วนะกำลังจะไหลไปตามความคิดแล้ว กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ มารู้ตัวว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ฟังคลิปอยู่นะ นั่งอยู่นะคะ คิ้วขมวดไหมนะคะ มารู้ตัวปัจจุบัน เท่านี้ก็ถือว่าคุณได้สะสมไมล์ของตัวเอง สะสมแต้มของตัวเอง เก็บสลึงเก็บบาทในการเจริญสติแล้ว และคุณก็จะมีสติที่มั่นคงหนักแน่นมากยิ่งขึ้น และนี่คือการทำนายทั้งหมดของคุณนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครู และก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนจะช่วยเบิกบานตื่นรู้ และก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย